สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับ Time to Play Channel กับเกม Oxygen Not Include ใน part ที่ สาม กันนะครับ เอ่อ part นี้ ห่างจาก part ที่ สอง ประมาณ สิบ วัน สิบถึงสิบห้า วัน นะครับ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงในฐานกันดีกว่า ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง นะครับ ก่อนอื่นก็ระบบห้องน้ำ ถูกปรับเป็นระบบอัตโนมัติแล้ว เมื่อมีคนเข้าห้องน้ำ น้ำเสียก็จะไหลไปสู่ที่กองนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเก็บในถังพัก ถังพักก็จะวนน้ำกลับมา ให้กับห้องน้ำอีกครั้ง ประมาณนี้ นะครับ ส่วนตรงนี้ด้านล่าง ก็จะเป็นการ ปั๊มน้ำ ขึ้นไป ผ่านระบบห้องน้ำแล้วก็เข้าสู่ที่กอง นะครับ เอาไว้เก็บพวกน้ำทิ้งที่มันหกตามพื้น ทั่วไป ต่อไปก็
มีพวกระบบไฟฟ้าแล้วก็ automation sensor ไว้หน่อยเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน ไว้เวลาให้คนทำงาน ถ้าเห็นว่าคนทำงานเซนเซอร์ตัวนี้จับได้ก็จะ เปิดหลอดไฟดวงดวงนี้นะครับ ให้ ทำงานได้อย่างรวดเร็ว จะได้บัฟ แล้วก็ตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ การเลี้ยงสัตว์แบบเต็มตัว สัตว์เลี้ยงอยู่ด้านใน อืม ตรงนี้ เพื่อให้ไฟฟ้าเดินได้ ไม่โหลดรับโหลดมากเกินไปนะครับ เราก็จะจ่ายไฟฟ้าให้ไหลเป็นสองเส้น เส้นนี้รับโหลดอยู่สูงสุดที่พันสอง เส้นนี้อยู่ที่หกร้อย นี้การขุดยังชะลอไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากคนขุดไปอยู่อีกหนึ่งดาว ส่วนอีกดาวมูดิโป้ ตอนนี้ก็ขุดกันมาเคลียร์พื้นที่ปรับพื้นที่ วางโครงสร้างพื้นฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ดาวดวงนี้ ก็จะมี ห้องเกรทฮอลล์ห้องอาหารใหญ่ นะครับ ห้องประชุมหรือเปล่า ก็จะได้ ปรับมากเลยนะครับ ปรับบวกหกขนาดใหญ่แล้วก็จะมี นอนห้องน้ำเป็นระบบ automation เหมือนดาวดวงนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ตรงนี้ว่าแต่เอ๊ะทำไมตรงนี้ไม่ได้ buff เลย อืมอ๋อของไม้ไม่ถึงสี่ต้นไม้มีไม่ครบนะ ครับ เริ่มมีการสร้างเสาไฟโพลนะครับ เพื่อให้ รูปลูดลงมาอย่างรวดเร็ว เดินทางได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น นี่ก็จะทำเช่นเดียวกัน ส่วนวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีนะครับ ตอนนี้อย่างที่บอกว่า เราเองยังมีภารกิจเป้าหมาย นะครับในการกินอาหารสัตว์ กินอาหารนี่ เราจำเป็นต้องกินสัตว์กินเนื้อ ตัวนี้ สี่แสนแคล ซึ่งซึ่งตอนนี้เหลืออีก สามสิบ หกสิบเก้า ไซเคิล เรากินไปศูนย์เลยนะครับ ยังไม่ได้กินเลยนะครับ ส่วนอันนี้กินไปแล้ว สองแสน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะรีบ ต้องรีบๆผลิตตัวเนื้อสัตว์ไว้นะครับ ไว้กิน ตอนช่วงไซเคิลท้ายๆ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกินไม่ทัน แล้วก็ภารกิจไม่สำเร็จนะครับ ก็เราไปดูกัน วิธีการสร้าง ตอนนี้ เรามีไข่ของแอชเนี่ย โอ้โห เยอะเลย แปดอัน แล้วก็มีเศษแคทหนึ่งฟองนะครับ เราก็จะมา ดูเรื่องการฟักไข่นะครับ นี่ครับ เครื่องฟักไข่ นะครับ เราก็จะวางติดกันไปเลย พืช อันนี้ไม่เอา เอาช่องนี้ดีกว่า ติดกันเป็นพืชแบบนี้ ทั้งหมดกี่อันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบอันก่อนแล้วกัน ผลงานได้สร้างเลย ขณะเดียวกันเดี๋ยวเราก็จะวางระบบ automation ไว้ด้วย แล้วเราก็จะสร้างสายไฟเส้นที่สามเลยที่ตรงนี้ เอาไว้จัดการเรื่อง โรงฟักไข่ล้วนๆเลย สุดๆสร้างเขา เล่น ตอนนี้ เราก็จะวางเนื่องจากตัวโรงฟักไข่เนี่ยหนึ่งอันเนี่ยโอ้กินไฟตั้งสองร้อยสี่สิบถ้าสิบอันก็ สองพันสี่ร้อย ไฟเกินวงจรด้วยแล้วก็ เป็นอะไรที่กินไฟฟ้ามากๆเลยนะครับ ซึ่งเราจะ ไม่ปล่อยให้มันกินไฟฟ้าเยอะขนาดนั้น จะวางระบบ automation ช่วย ครับเพื่อให้มันกินไฟฟ้าให้น้อยลงหรือว่าน้อยที่สุดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูระบบ automation กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะง่ายๆก่อน จะวาง timer sensor หนึ่งตัวนะครับ ต่อเข้าไปที่ตัวนี้ เพื่อให้ตัวแรกทำงาน เอาไข่เข้าไปเก็บในตู้ได้เลย เร่งทำงานเร็วเข้า เดี๋ยวภารกิจไม่สำเร็จ ขณะที่ดาวนี้กำลังสร้างอยู่เราก็จะแวะไปดู เป็นไงบ้างการสร้าง งานจะเรียบร้อยดีแล้ว ตรงนี้ซึ่งก็จะได้ เป็นห้องอุทยานแล้วนะครับก็จะได้เมื่อตูบเดินผ่านไปผ่านมาก็จะได้ค่ากำลังใจอีกหกนั่นเอง ดูเป็นกำลังใจ มาดูนะครับระบบ ห้องเลี้ยงสัตว์อัตโนมัติ ก็เรียกว่าเป็นกึ่งอัตโนมัตินะครับก็จะต้องใช้ คนเข้ามาเป็นติ๊กเกอร์อยู่แล้วก็ แต่ว่าเป็นการเน้นระบบประหยัดไฟนั่นเอง เรามาดู ขั้นตอนที่สองหลังจากที่เรา เริ่มสร้างตัวนี้แล้วเราก็จะวาง gate ต้องใช้อะไรนะ buffer gate นั่นเอง วางเรียงไปอย่างนี้เลย ตามด้วย filter gate นั่นเอง ประมาณนี้ โอ้งานวิจัยไปดูสิ ตัวที่ไม่อยู่ก็มีวิจัยอะไรไปหลายอย่าง ครับเราก็จะมาดูกันหลักๆก็จะเป็น เรื่องของชุดสูตรอวกาศเตรียมจอดนะครับ ระบบฟอกอากาศ ประตูนิรภัยนะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องบุกโซนสนามละ ครับ เก็บแก๊สนะครับอันนี้เดี๋ยวได้ใช้ละ นะครับ แล้วก็พวกนี้ไปลงเครื่องกรองน้ำที่เก็บน้ำก็ใช้ในระบบ ห้องน้ำอัตโนมัติไปเลย ครับ ตรงนี้ ไฟโฟเพื่อรูด นะครับเพื่อให้เดินตู้เดินทางเร็วขึ้นสร้างมาแล้ว แล้วก็นี่ครับระบบเครื่องสกัดแร่ใช่ไหม แต่ว่ายังไม่ได้ลองสร้างนะครับ เดี๋ยวจะลองสร้าง ก็ที่เหลือก็ยังเป็นเหมือนเดิม แล้วก็มีนี่นะครับ เครื่อง ฟักไข่นะครับที่เราใช้กัน อ่ะลืมกดเลยว่าจะวิจัยอะไร ก็เดี๋ยวจะขอวิจัยเป็น นี่ละกัน เครื่องวิเครื่องวิจัยนะครับ หลอดที่สามนั่นเอง เคลียร์พื้นที่บริเวณนี้ เพื่อทำเป็นที่สกัดแร่ ก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เราก็จะทำการ สร้างเป็นที่สกัดแร่เหล็ก ด้วยเครื่องนี้เลย เครื่องสกัดแร่เหล็ก Metal Refinery โดยที่เดี๋ยวจะ นี่ก็จะทำการหล่อเย็น เนื่องจากตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ ค่อนข้างเย็นจัดเลย ก็ใช้ใช้ประโยชน์จากความเย็นนี้ในการหล่อเย็นท่อ เราไปดูกัน ว่าทำอย่างไร เรามาดูกันต่อว่าจะทำยังไงต่อ สิ่งต่อไปที่เราจะต้องวางลงไป นะครับก็คือตัวนี้ AND gate ครับ เอาไว้ทำงานร่วมกัน เป็นวงจรที่เอาไว้ต่อ ถ้ามันทำงานถ้ามันแดงเรียกว่าถ้า สีเขียวทั้งสองจุดก็เอาก็จะออกเป็นสีเขียวนะครับไม่งั้นเอาจะออกเป็นสีแดง เราก็จะเซตอย่างนี้ไว้ครับพร้อมกับ Junction Sensor เสร็จแล้วก็มาต่อ buffer buffer แล้วก็น็อต นะครับ ต่อเป็นสายแบบนี้เลย ปึ๊บ โอเค ครับเดี๋ยวพอสร้างเสร็จก่อนเดี๋ยวจะอธิบายให้แต่ละส่วนนะครับ เอาดูรีบสร้างแล้ว โอ้นี่ลืมต่อท่อเข้าไป ก๊าซไฮโดรเจนเราเริ่มเยอะแล้ว ตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวดูมาทำงานก็จะหายใจไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือการสร้าง ถังเก็บก๊าซ ไม่ดี ไว้ตรงนี้ละกันสามถัง เก็บก๊าซสำรองไว้ก่อน เป็นละห่างแบบนี้ไปเลย เซตให้ไข่ของดูมันอยู่ข้างในนี้ ป้อนไข่เข้าไป หลุดไปพอดีสิบตัว ตรงนี้เดี๋ยวเราขอเซตเวลาเป็นห้าสิบ ห้าร้อยแปดสิบแล้วกัน แบตเตอรี่เซตให้เหมือนกัน เมื่อมีขนาด ยี่สิบ ก็ให้เติม ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เติมไป ผู้ที่กันมาไปดูกัน อย่างไร อยากให้คนเก็บคนส่งของนะครับ เพียงแต่ว่าเขา ลบค่าสปีด ห้าสิบ นี่เอาไม่ได้เลยนะ ไม่งั้นแทบเดินไม่ได้เลย มันก็ คิวเลี้ยงสัตว์มาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราต้องใช้เยอะนะครับคิวเลี้ยงสัตว์ เริ่ม มาใหม่ สามารถขุดลึกได้แล้ว ขุดระดับสองที่ไอ้บัสซี่ไลน์ได้แล้ว ก็ไปกันต่อเลย ไปสู่ภารกิจดวงดาว ปิดไปได้เลย ให้เรนเป็นคนสร้าง เครื่องฟักไข่กึ่งอัตโนมัตินะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูหลักการทำงานของมันคร่าวๆกัน โดยให้คนเข้ามาลองกันเลย เออ เขาเริ่มทำงานกันแล้ว ครับ เราก็รีเซ็ตเวลาหนึ่งครั้ง โอ้นะครับ ไข่ใบแรกก็จะเริ่มทำงาน โอ้ดูไป เพิ่มค่าความสำคัญระดับเก้าไปเลย เอาละนะครับ เบิร์ด แก หยุดทำงานก่อน แล้วมาร้องเพลงก่อน นี่เบิร์ดมานี่ มากล่อมก่อนครับปุ๊บ พอมีดูมาเริ่มทำงานปุ๊บ ประตูก็จะล็อกก่อนเลยนะครับ ที่ล็อกเพราะอะไร เพื่อต้องการให้คนงานคนนี้ทำการกล่อมเพลงกล่อมไข่สองสิบฟองให้ครบก่อน แล้วประตูถึงจะเปิด นะครับ โดยหลักการทำงานก็จะเป็นตัว buffer ทำงานคู่กับฟิลเตอร์นะครับ การเซตให้มีห่างกันสิบวิแบบนี้ นะครับ ก็จะทำให้ไข่ค่อยๆ run ไปนะครับ เดี๋ยวลองดู จะเป็นคล้ายๆ wave ใบนี้ แล้วใบนี้ก็จะหยุดลงนะครับ แล้วใบนี้ก็จะขึ้นมาใหม่ประมาณนี้เลยนะครับ แบบนี้ไฟในเส้นก็จะกินเต็มที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะดับลงใบนี้ก็จะขึ้นมานะครับ
ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นวิธีที่ ทั้งรวดเร็วไม่สิทั้งประหยัดไฟ ล็อกไม่ให้ไปไหนก็ทำงานต่อเนื่องไปจนเสร็จเลยครับ เสร็จแล้วที่ต้องตั้ง timer ตัวนี้ไว้ ห้าสิบ กับ ห้าร้อยแปดสิบ ก็เพราะว่าหนึ่ง cycle มันมี หกร้อย วิ การตั้งแบบนี้ประมาณนี้ก็จะทำให้ เมื่อครบ cycle หรือว่าวันต่อมาเนี่ย timer ตัวนี้ก็จะทำงานไข่ไฟไข่ฟองนี้ก็จะ พร้อมให้ได้รับการกล่อมอีกครั้งหนึ่ง ครับ ก็ ห้าสิบ วินี่เป็นเวลาที่ให้ bird หรือว่าคนทำปศุสัตว์ขึ้นมา ทำการกล่อมไข่ใบแรกนะครับ ส่วนไข่ใบที่สองถึงใบสุดท้ายก็จะทำเป็น ทำเป็นด้วยระบบ automation ตัวนี้ที่เราวาง ตรงนี้ก็บอกไว้ว่าถ้ามีคนมาทำยืนอะไรแถวๆนี้ หรือมายืนขับกล่อมนั่นเองนะครับ นานเกิน ห้า วิ ก็จะส่งสัญญาณสีเขียวมานะครับ มาที่วงจรตัวนี้ แล้วถ้าเป็นเป็นเวลาเดียวกันกับที่ timer ตัวนี้ทำงาน หรือว่าเป็นเวลาเริ่มให้ขับกล่อมนั่นเองนะครับ ก็จะถือว่าผ่านผ่านผ่าน condition ผ่านเงื่อนไข จะทำให้อันนี้ส่งสีเขียวออกมาครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะใส่ buffer ไว้ เก้าสิบ วิ บอกว่าให้ประตูปิดเป็นเวลา เก้าสิบ วินะครับ ส่งสีเขียวมา เก้าสิบ วิ แล้วก็ใส่ฟังก์ชัน not gate เข้าไป ก็คือจะทำให้กลับเป็นแดงนะครับ ก็จะส่งสีแดงมาที่ประตู พอส่งสีแดงมาที่ประตูปุ๊บ ประตูก็จะทำการล็อก เก้าสิบ วินี่ แล้วพอเมื่อประตูล็อกตรงนี้ก็จบแล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้ที่เงื่อนไขผ่านแล้วก็มาลากเข้ากับเส้นเลยนะครับ แล้วที่เหลือก็เป็นเวลาตามเงื่อนไข ทำให้ทำงานต่อไป สิบห้า วิ ทำงานต่อ ยี่สิบห้า วิ ทำงานต่อ สามสิบห้า วินะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ตรงนี้บอกให้ทำงานต่อไปอีกกี่วิ แล้วก็ให้ตัดหรือฟิลเตอร์นั่นเอง บอกว่าแต่ว่าให้เริ่มทำงานจริงเมื่อหลังจาก ที่สัญญาณเข้ามาแล้ว ห้า วินะ ให้เริ่มทำงานหลังจากที่สัญญาณเข้ามาแล้ว สิบห้า วิ เท่านี้เองนะครับ นี่ไงครับ ไข่ทุกใบก็จะถูกขับกล่อมนะครับ ค่าไฟก็เสียไม่เยอะนะครับ ช่วงนี้ไฟแพงน้ำแพง ประหยัด นั่นเองเสร็จแล้วนะครับ เสร็จกันไปแล้วนะครับ ถ้าหากชอบคลิป ช่วยกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ